ก็สวัสดีครับอยู่กับผมเติ้ลฟอร์มดี reaction เท่าไหร่ไม่รู้นะ ผมก็มา reaction เพลงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงก็ฟังดูนะ เพราะว่าผมก็ไม่ค่อยรู้จักแก๊งนี้นะ ก็มีคนหนึ่งที่มาให้ทำนะ ก็คือแบบ ผู้ติดตามผมลดลงอ่ะทุกคนเนี่ยคือแบบ หรือว่าไม่มีใครชอบผมเลยนะ แบบแรกๆก็ดีหลังๆก็ไม่มีใครติดตามนะ เพราะว่าผู้ติดตามผมก็ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสองลดเหลือประมาณหนึ่งพันเก้าร้อยสิบแปดนะ ผมก็ทำไปเรื่อยๆแหละ มันก็บางคนก็ทำผมก็ทำมาเยอะไง มันก็ไม่มีใครชอบหรอก เพราะว่าผมก็จะทำมาถึง อี พี ที่หนึ่งร้อยนะ ก็แบบ มันก็ไม่มีใครอยากดูหรอก เพราะว่าผู้ติดตามก็ใครก็ไม่อยากมีใครติดตาม เพราะว่าทำก็ทำแต่อันเดิมๆแบบน่าเบื่อแบบนี้นะ ผมความคิดผมนะ ผมก็ทำอันนี้แหละ เพราะว่าคนดูตอบรับไง ไม่รู้ผมจะให้ผมทำอะไรอ่ะ
ถึงจะดูโง่เท่ากูอยากจะเล่นกับไฟเพราะกูไม่ใช่แมงเม่าสายน้ำเกลือกูไม่ต้องจอดถึงแอดไครเขาบอกว่าเมียมึงน่ารักมึงเป็นแค่เบี้ยกระจอกสักอยากจะแจ้งผู้กล้ายักเหรอเวทีศักดิ์ศรีคงไม่มีใครเป็นกลางมึงผิดมาตั้งแต่เกิดว่ามึงทะลุถุงหน้าตามึงก็ไม่ดีและโมที่ทำมึงก็ไม่มี
โคตรเดือดวะ เนี่ยโคตรแรปเลย
กูไม่อิน
โคตรสับโคตรสับเอาวะ
มึงอยากได้ภาพมันเป็นศัตรูถ้าไม่ใช่แอทแทกกันอย่างกับกูไอ้เหี้ย
ผู้ติดตามก็จะสองพันแล้วผมก็อยากให้ทุกคนติดตามนะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ทุกคนดูไง ผมก็มีแต่ react นี่แหละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันก็ไม่มีใครมาคอมเมนต์ เพราะเพราะว่ามันก็ทำมาเยอะแล้ว ไม่มีใครหรอก ถ้ามีใคร support ก็ดีอ่ะ หรือเปล่า เพลงนี้ก็ปล่อยมา หนึ่งปีแล้วมั้ง ถ้าจำไม่ผิดนะ แต่มีคนหนึ่งที่เพิ่งส่งลิงก์มาให้ทำนะ เนี่ยท่อนนี้แหละท่อนนี้แหละที่แบบดังใน TikTok นะท่อนเนี้ย แหลกเอาสุดแหลกซอแหลกเนี่ยท่อนนี้แหละ ที่แบบผู้หญิงเล่นนะท่อนนี้แหละ ที่เขาดังใน TikTok อ่ะ เนี่ยก็เท่ท่อนเนี้ยมันติดหูแล้วก็เลยแบบดังใน TikTok นะ
มึงเนี่ยไม่ต้องทำสงสัยอะที่เมียมึงหายไปไหนอะเมียมึงอยู่กับกูไง
เนี่ยเมียมึงอยู่กูไงไอ้สัตว์เอ้ย เย็ด จบไปแหละผมก็ react ประมาณนี้เนี่ย <coughs> ไม่รู้ผมจะทำอะไรให้ทุกคนดูนะแบบ มันก็ไม่ค่อยมีใคร support ไงผมก็แบบ ทำทำไปแบบนี้แหละเพราะว่ายอดวิวผมก็ตกไงผู้ติดตามผมก็ ตกลงเหมือนกันแหละทีละสามคนทีละสี่คนแหละเพราะว่าตื่นเช้ามาผมก็เข้าดูตลอดว่ามีใครผู้ติดตามเพิ่มขึ้นไหมหรือว่ามีใครคอมเมนต์บ้างนะแต่มันก็แบบช่วงนี้มันก็แบบผมไม่รู้จะทำอะไรเนาะมันก็แบบ ผมก็ว่าจะทำเนี่ยรวมเพลงอื่นผมอาจจะไม่ทำแบบไม่ว่าถ้าผมไม่ทำเพลง จี ที เอ แล้วทุกคนจะชอบไหมผมอันนี้ผมก็ไม่รู้นะผมก็อยากทำแบบพวกอ่ะเนี่ยพวกอ่ะแรปเปอร์แบบนี้นะแต่มันก็ไม่มีใครดูไงเพราะว่ากระแส จี ที เอ มันมาแรงผมก็เลยต้องจะทำ จี ที เอ มาตลอดนะ ทุกคนก็ต้องเข้าใจผมด้วยนะ ผมก็ทำตาม เอฟ ซี ที่เรียกร้องมานั่นแหละ ผมถ้าไม่มี เอฟ ซี ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรให้ใครดูนะเพราะว่ามันก็ไม่มีใครชอบไง เพราะว่าผู้ติดตามก็มาจาก เอฟ ซี ทุกคนแหละที่แบบ support จนมาถึง หนึ่งพันเก้าร้อย จนจะ สองพัน แหละผมก็อยากให้ทุกคน support ผมก็แค่นั้นแหละผมก็ไม่มีอะไรมากนะเพราะว่าช่องผมก็ยังสร้างรายได้ยังไม่ได้เลยเพราะว่ากว่าจะเก็บเงินดอลลาร์ถึงสิบกว่าจะแบบมีกระดาษซองขาวแบบส่งพินมาอะไรแบบใส่รหัส ใส่ไอ้สั่งมันหลายขั้นตอนเพราะว่าดูจาก เขาสอนใน YouTube ว่าพวกสมัครอัน YouTube แบบคนรุ่นใหม่แบบกำลังสร้างแบบอะไรแบบนี้มันก็ต้องมีกฎเกณฑ์หรือว่าขั้นตอนอะไรหลายอย่างนะ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรผมก็อยากให้ทุกคน support ผมกดติดตามไปผมผมไปเรื่อยๆนะ อันนี้แบบเขาอาจจะเบื่อผมมั้งเพราะว่าผมทำแบบไม่มีเอฟเฟกต์หรือว่าไม่มีอะไรแบบเพราะว่าผมก็ตัดต่อไม่ไม่เก่งไง ผมก็มีแต่ทำแบบใส่เอฟเฟกต์แล้วก็เอา intro อะไรมาต่ออย่างนี้แหละแล้วก็ มาพูดอยู่นี่แหละแล้วก็ไมค์เนี่ยเห็นไหมไมค์เนี่ย ผมก็มาพูดความรู้สึกบรรยายจากใจของผมนี่แหละ ผมก็ไม่รู้จะทำอะไรทุกคนดูทุกคนก็เห็นใจผมด้วยนะ ผมก็เรียกประมาณแหละถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดติดตามให้ผมเลยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าทุกคนทุกคนก็ติดตามผมนะอย่าอย่าเพิ่งเลิกติดตามผมนะ Let's go.
Morning sun, searching for a longer day.